มอเตอร์ไซค์ Bigbike เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดใหญ่กว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นขนาดของเครื่องยนต์ล้อยางหรือเฟรม ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันออกไป โดย Bigbike จะมีขนาดเครื่องยนต์ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี จนถึงเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี ขึ้นไป และมีตั้งแต่สูบเดียวไปจนถึง หก สูบ รวมไปถึงอุปกรณ์การส่งกำลังของรถมอเตอร์ไซค์ที่มีตั้งแต่แบบโซ่และแบบสายพาน สิ่งสำคัญในการขับรถ Bigbike เนี่ยอันดับแรกเลย หนึ่ง คุณต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์ มีร่างกายที่แข็งแรง พวกกล้ามเนื้อข้อมือข้อแขนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อนขามือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ต้องมีสายตาที่ดีแล้วแม่นยำในการมองเห็นเป็นอย่างดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนอกจากน้ำหนักของตัวรถจะหนักมากแล้ว คุณยังต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา ตื่นตัวและพร้อมจะรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน และหากคุณไม่มีสภาพร่างกายที่ดี พักผ่อนไม่เพียงพออาจทำให้คุณไม่สามารถโฟกัสกับการขับขี่ได้เป็นเวลานานๆ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ แล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยในการขับขี่รถ Bigbike นั่นก็คือทักษะในการขับขี่ เจ้ารถพวกนี้มันต้องใช้ทักษะค่อนข้างสูงในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวยูเทิร์น การเบรกหยุดรถ การเร่งเครื่องลดเกียร์ หรือแม้กระทั่งการขับขี่บนถนนเปียก แล้วสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในการขับขี่รถ Bigbike นั้นก็คือ อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยให้แก่คนขับหรือคนขี่นั่นเอง หรืออุปกรณ์ safety ต่างๆ ในการขับรถ ยกตัวอย่างเช่น หมวกกันน็อกที่ใช้ ควรเป็นหมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานนะ ใบเนี้ยได้มาตรฐาน ถุงมือต้องมีนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเสื้อ จะเป็นเสื้อหนังหรือว่าเสื้อการ์ดต่างๆนะฮะ ก็จะมีการ์ดศอกการ์ดหลังอะไรพวกเนี้ย แล้วก็กางเกงการ์ด สำคัญเลยรองเท้าน้อยที่สุดขอให้เป็นรองเท้าผ้าใบ อย่าเป็นรองเท้าแตะสภาพจิตใจของคนขับ ขอร้องเลยนะ อย่าเด็ดขาด อย่าดื่มเหล้าเมาในเนื่องโอกาสอะไรก็แล้วแต่อกหักเจ็บนู่นนี่นั่นมา ผมบอกเลยว่าอันตรายสุดอยู่ที่สติของเรานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนหรือน้องๆหนูๆควรตระหนักไว้ นั่นก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม เรารู้อยู่แล้วว่ารถเราแรง รถเราทำความเร็ว อย่าปาด อย่าเบียด อย่าขับหวาดเสียว ไปปาดหน้ารถเก๋งบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าใจว่าบางจังหวะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ใช้ความระมัดระวังใช้ความรับผิดชอบต่อสังคมให้ได้มากที่สุด อย่าฝ่าไฟแดง อย่าฝ่าฝืนสัญญาณต่างๆ ขับอย่างมีสติตั้งสติก่อนสตาร์ทตลอด และสิ่งสำคัญในการขับรถ Bigbike เนี่ย ความแรงอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความเงาด้วย เคล็ดลับความเงาของผมอยู่ที่ตัวนี้เลย Relighting เคลือบทุกครั้งก่อนขับขี่ เพิ่มความฉวีวีวีให้กับรถคุณ เคล็ดลับดีๆจาก Relighting เพิ่มความเงาให้กับรถคุณ